สวัสดีค่ะ ยายปิกแฟนเพจอีสานบ้านยายปิกมื้อนี้พามาอัปเดต เปิง ปลาเข่าจ้ะ ปลาเข่าน้าไอายเขยยายปิกที่ว่า มามาหว่านมือน่ะไหม อันนี้ก็ได้ประมาณ เดือน เดือนนิดๆแล้วจ้ะ นี่เป็นหว่านปุ๋ยรอบที่สอง เพิ่นหว่านได้สิบห้ามื้อเพิ่นก็หว่านปุ๋ยแล้วจ้ะอันนี้ได้เดือน เดือนกับอีกประมาณสิบวันนี่แหละพี่น้องละ เขางามงามพี่น้องนี่แหละเขาหน้าทามพี่น้องจ้ะ มึงนะ เนี่ยมาอัปเดตให้ดูนะคะนะ นาที่ว่า ยายปิกเคยลงให้เบิ่งตอนมือหว่าน มื้อนี้เพิ่นกสิหว่านปุ๋ยแล้วจ้ะ วันนี้ก็จะเป็นวันหว่านปุ๋ย ฮะ เนี่ยโอ้ <laughs> โอ้งามค่ะพี่น้องละ อันซ้อนนี่เขาเขียวนี่เนาะ เขายังมางามแต่ เขาเขาเขา เขาพันเจ็ดสิบห้ามือพี่น้อง มันซื้อพันหยังพี่ไอ ซื้อพันนั่นนั่นซื้อพันของเขาไหม หูแต่ว่าเจ็ดสิบห้ามือแต่ว่าบ่หูจักซื้อพัน เบิ่งสิกลับกล่องให้เบิ่งพี่น้อง อ๋อข้าวเจ้าเจ็ดสิบห้าวันเตียงปุ๊บมันในละแถวนี้ยังงามพี่น้องละ เอเล่ปุ๊บ พระไอ้เขาพันนี่เขาสิโชว์ใบ ใบเขาจะใหญ่เด้อจ้ะ ใบเขาใบคือจังหัวยิงไข่นี่คือจังใบหัวใบตะไคร้นี่พี่อ้ายคอยเพิ่นสามแล้วตอนเพิ่นซ่อมแล้ว ว่าสิหว่านปุ๋ยอีกเด้อมันนี่พี่น้อง เนี่ยเพิ่นเพิ่นหว่านแล้วเพิ่นต้องเฮ็ดไอ้อันนั้นไต้ไต้ ไล่นกเป็ดเด้อจ้ะแต่ละมือ ช่วงที่ว่าเขาน้อยๆไหมเพิ่นต้องหว่านเพิ่นต้องไต้ไฟ ให้ตะเกียงไล่รถไล่นกเป็ดเด้อจ้ะ ที่ยายปิกเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะ ตะเกียงไล่นกเป็ดเพิ่นต้องวางเป็นจุดเด้อจ้ะนี่ เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุด แล้วก็ต้องเอา เอาเอาพยางคุ้มแบบนั้นล่ะครอบแบบนั้นล่ะ ครอบนกเป็ดนี่นี่นี่ก็แม่นทางนี้ก็แม่นจ้ะ อันนี้อันนี้ว่านที่หลังเด้อจ้ะนี่ ฟังนี่จะว่านที่หลังที่ยายปิกลงให้เบิ่ง ทางนี้ก็เอาเอาน้ำทางนี้นะเอาน้ำสระ น้ำสระหนองสองหนอง ใส่ไอ้เฮ็ดนาปังใส่ทุนหลายพี่น้องจ๋า บ้านยายปิกจะเป็นแบบนี้ บ้านพี่น้องสิคือกันบ่บ่จัก แต่ หมู่บ้านยายปิกจะใส่ใส่ทุนหลายจ้ะบ้านนาปัง แต่ว่าเขาเพิ่นน่ะงาม แต่ที่สำคัญอย่าให้ขาดน้ำ เออมัน ก็ต้องเฮ็ดคลอง คลองรอบนาเด้อจ้ะเพราะว่าจะได้เอาน้ำขึ้น ได้ง่ายๆไหม บางสะพานนั่นแหละสะพานไต่ไปทางนั้นเก่งแท้ เพราะมันขุดคลองแนวนี้เลยพี่น้องจ้ะ ทางนี้สิได้อันนี้บ่ทัน บ่ทันถึงเดือนนะจ้ะประมาณสิบห้าวันนะ เข้าทางนั้น หรือประมาณยี่สิบวันนี่แหละ เข้าทางนั้นเฮ็ดที่หลัง แล้วเพิ่นก็สิหว่านปุ๋ยมื้อนี้พร้อมกัน อุ้ยทางนั้นก็งามพี่น้อง เพราะที่ที่แปลงนี้เขาเป็นในที่ปลูกอ้อยแต่ก่อน ดินก็เลยดี เพราะว่าเขาวางกากน้ำตาลแล้วนะไหม ตรงนี้เขาจะวางกากน้ำตาลแล้วจ้ะ เพราะว่าตอนปลูกอ้อยเขาวางกากน้ำตาลนะจ้ะพอปลูกอ้อยแล้วอ้อยบ่ได้ผลดีเพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลูกข้าวปีนี้ล่ะ ปีนี้เพิ่นกำลังได้เฮ็ดนาปลูกข้าวนี่ล่ะ ปีแรก ปีแรกของการทำนา แต่ใส่ ต้นทุนหลายพี่น้อง ต้องซื้อท่อ วางท่อขึ้นไปหา ไอ้ กุดน้ำใสแล้วก็ดึงน้ำขึ้นมา มาใส่ มาใส่ในสระไว้ แล้วก็ตอกบาดาลอีกพร้อมเด้อพี่น้อง ตอกบาดาลนี่เพิ่นบ่ทันตอกดอกเพิ่นเพราะว่าน้ำยังมีอยู่ ถ้าถ้าน้ำหมดนี่เพิ่นก็ตอกตอกบาดาล วิวธรรมชาติงามพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาใหญ่กว่านี้ก็สิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะคะเนาะ อันนี้คือ ถ้าฝั่งนี้คือข้าว ข้าวได้เดือนครึ่งนี่แหละหรือหรือเดือนยี่สิบมื้อประมาณนี่แหละ แต่ว่าทางนี้เฮ็ดที่หลังสิได้ บ่ทันถึงเดือนก็เกือบแล้วจ้ะเกือบถึงเดือนแล้วล่ะ เพิ่นก็สิหว่านหว่านข้าว เอ้ยหว่านปุ๋ยปี มื้อนี้ล่ะ ปุ๋ยเพิ่นก็ปุ๋ยรอบแรกเพิ่นก็หว่านสูตรเสมอเด้อจ้ะ นาทำสูตรเสมอก่อน ยังไม่ได้เอาเม็ดไหมเราเอาเอาใบ เอาแตกกอ สูตรเสมอแตกกอมาพาไปเบิ่งไกลๆพี่น้องเออต้นเขาเขางามงาม ต้นเขาเขาอันนี้ตแต่ก่อนบ่เป็นสีนี่เด้อจ้ะแต่ก่อนเขาไม่ไปไหมเด้แต่แต่ แต่อาทิตย์นี้มาเนี่ยลมลมแห้งพี่น้อง เขาก็เลยไปใหม่ ถ้าไม่ลมเด้ออู้เขาเขาจะงามนี่ ยอดเขาจะงามสบลบเลย ต้นเขาพันธุ์นี่เนี่ยเป็นต้นใบใหญ่จ้ะ ใบใหญ่ ต้นต้นแข็งแรงแต่ว่าต้นบ่สูง เนี่ยขนาดนี้ถือว่างามมากแล้วนะ น้อง ซ้อน พี่ พี่อ้ายก่อน สิหว่านปุ๋ยมื้อนี้ กลางคืนก็ต้อง ต้องมาเบิ่งบักหอยนำเด้อจ้ะ กลางคืนก็ต้องมาเบิ่งบักหอยเด้อพี่น้อง เฮาเอาน้ำใส่ดึงน้ำใส่แล้วเฮาก็ต้องเก็บหอยเด้อจ้ะ กลางคืนเพราะหอยชอบขึ้นกลางคืนไหม เก็บหอย หอยเชอรี่ไหม หอยเชอรี่เขามากัดเข่าเขาก็ต้องมาเก็บด้วยจ้ะ นี่แหละทำนาเราต้องเราต้องขยันพูดง่ายๆเลยต้องขยันพี่น้องเอ้ย แต่เฮาเห็นแบบนี้เฮาก็มีความสุข คนที่ทำเฮาก็มีความสุข อยู่กับธรรมชาตินะคะทุกคน เนี่ยนะ คลิปนี้ เอามาอัปเดตให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็จะงาม เดี๋ยวจะสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะเด้อ วันนี้ยายปิกจะไปขัวหอย ก็เลยมามาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งก่อน ว่าได้เข้าเข้าว่านแล้ว เราว่านได้ได้เดือนครึ่งนี่เดือนกว่านี่สิ สิประมาณใดประมาณนี้ แล้วก็มาติดมาถ่ายอีกทีนึงก็คือ ตอนช่วงตั้งท้องมานเข้ามาน เข้ามานแม่เพิ่นเอิ้น จังสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ไลค์แชร์ ธรรมชาติบ้านเนาะ น่าทำพี่น้อง ลงทุนเยอะแต่ก็ได้ดีอยู่นะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่